สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ได้มีพัดลมใหม่ตัวแล้วครับเนี่ย ก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรครับ บอกเขาซ่อมไม่เลยมันไม่หมุนนะ มันก็ไม่หมุนเลยนะ ที่เขาจะมาซ่อมถ้ามันหมุนปกติดีเขาคงไม่มาซ่อมหรอก เรามาดูกันครับว่ามันเป็นด้วยสาเหตุใดอะไรครับ มันทำไมถึง ไม่หมุนนะ อ่า เดี๋ยวมาเสียบไฟทดสอบดูก่อนครับ อ้าวเสียบไฟแล้ว เปิด เบอร์สาม ไฟเข้านะ หมุนขวา หมุนได้ เอาหมุนซ้ายก็หมุนได้ เอาแล้วคราวนี้นะ อ่า เอาหมุนซ้ายก็หมุนได้นะ นี่ หมุนเหมือนกันครับนะ หมุนขวา อ่า อ่า แกะได้ถอดเลยรื้อมาแล้วครับ อันนี้ก็มาดูสาเหตุครับ ก็ นี่ครับ นี่สายไฟเส้นนี้สาเหตุเบื้องต้นนะ นี่ เมื่อกี้มันหลุดออกมาอย่างนี้เลยนะ นี่ออกมาอย่างนี้เลยเนี่ย เนี่ยคือสายซีขาดครับนี่ สายซีขาดนะ เนี่ย มันถึงสตาร์ทไม่ได้นะ แต่ไม่รู้มันขาดมาจากตรงไหนนี่แหละ เนี่ยแหละ นี่ นี่แหละนะ นี่แหละ ในชุดต่อของมันนี่แหละ จะขาดมาจากตรงนี้แหละนี่ มันขาดยังไง ขาดแบบไหนก็ยังไม่รู้นะเนี่ย เนี่ย นี่ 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 รอยขาดแบบนี้เลยครับ ขาดออกมาเลยนะ อันนี้เราก็ต้องมารื้อตรงนี้ดูครับเนี่ย เนี่ย ว่ามันขาดยังไงขาดตรงไหนนะ แล้วก็ได้ต่อ ต่อแล้วมันจะ ใช้ได้หรือเปล่า อ่า เดี๋ยวมาดูกันครับเพื่อนๆนะ ขอถอดก่อน มันจะได้ คลิปสั้นๆลง มันจะจะได้ไม่ต้องยาวมาก สั้นๆจะได้ใจความนะ เดี๋ยวขอถอดให้เรียบร้อยก่อนแล้วมาดูอีกที ว่าเราจะหาเจอไหมเราจะต่อได้ไหม อ่า มาดูอีกทีครับ นี่ครับเพื่อนๆ ก็ได้แกะออกมาก็เป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่ แกะออกมาแล้วนะ นี่สายขาดตัวนี้ขาดขาดตรงนี้ ที่ขาดก็คือเส้นนี้ครับนี่ มันขาดออกมาเฉยๆนะ ขาดตรงนี้เนี่ย แต่ตรงนี้แท้ ไม่ได้ขาดครับ ยังอยู่ดีทุกเส้นนะ แต่นี่ครับนี่ ไอ้ปอกตรงนี้มันกรอบครับเนี่ย เนี่ย เนี่ย มันกรอบเนี่ย เนี่ย ก็เลยแตกออกมาทำให้สายขาดครับ ก็ไม่รู้ ธรรมดา สายรัดมันขาดด้วยครับสายรัดนะสายรัดขาดก็เลยทำให้ขาด เดี๋ยวเรามาต่อนี่ครับนี่ครับผมได้เตรียมปลอกกันช็อตไว้ละเปลี่ยนปลอกใหม่เอาปลอกกันช็อตใส่นะ ไปหามาใส่ เดี๋ยวเรามาต่อสายกันครับ นี่ก็พันไว้หน่อยก็ได้แล้วครับให้มันอยู่ พันไว้อ่า พันไว้ ด้วยก็ใช้น้ำยาชุบไปหน่อยอย่างนี้ก็ได้ แต่ผมจะใช้น้ำยาเสียบแบบนี้เลยนะ ง่ายดี ใจ อยู่ไหม ยังไม่แท้ครับ อ่าละลายแล้วครับนี่ อ่าอยู่แล้วครับนี่ตะกั่วอยู่ละอ่า พอตะกั่วอยู่แล้วคราวนี้เราก็เอาปลอกกันช็อตใส่นะ ปลอกกันช็อตใส่เข้าไป แบบนี้ นี่ใส่เข้าไป อืม ใส่เข้าไปลึกๆนี่อะไรนี่เส้นผมมาไงก็ไม่รู้นะ บ้านเขามีแต่ผู้หญิงด้วย เส้นผมยาวเยอะ อ่านี่เรียบร้อยนะนี่ คราวนี้เราก็จะมาใช้สายรัดรัดครับนะ ใช้สายรัดรัดก่อน นี่ใส่เข้าไปรัดเข้าไป เพื่อความ แน่นหนา นี่ ก็ไม่น่ามีปัญหานะ ใช้ได้ คราวนี้พอเรารัดสาย เรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็จะมา จะมาวัดกันครับว่ามาวัด สายเนี่ยว่ามันต่อหรือยังนะวัดวัดตัวซีนี่ก็รู้ครับนะ วัดตัวซีนี่ก็รู้มันจะขึ้นค้างเลยครับ ปรับไปที่คูณสิบนะ มิเตอร์ปรับที่คูณสิบเนี่ยเข็มมิเตอร์ขึ้นแล้วครับนี่นี่อย่างนี้แสดงว่าต่อละใช้ได้แล้วครับนะ คราวนี้เราจะมาประกอบกันครับ ประกอบแล้วก็จะได้ทดสอบกัน เอาให้ ดูว่ามันจะหมุนหรือเปล่านะ มันก็มันไม่ได้เสียงก็น่าจะหมุนนะแต่ว่าสายสตาร์ทมันหลุดนะ อืม ตัดสาย เดี๋ยวประกอบ แล้วก็จะไม่ได้มาทดสอบครับอ่าเดี๋ยวมาประกอบกันครับเดี๋ยวจะทดสอบกัน ประกอบให้เรียบร้อยก่อนนะ คราวนี้เราพอเราประกอบ พอเราประกอบเสร็จแล้วคราวนี้เราจะมาทดสอบกันครับว่ามันจะหมุนหรือเปล่า ถ้าถามว่า ประกอบแบบนี้แล้ว หมุนทุกครั้งไหมไม่ครับ บางครั้งก็ไม่หมุนบางครั้งก็ มีอุบัติเหตุนิดหน่อย ก็เรามาแก้ไขกันส่วนมากเราจะไม่ได้ทำคลิปนะไอ้ที่มันมีปัญหา ไอ้ที่ไม่มีปัญหา ก็จะเยอะไอ้ที่มีปัญหาก็จะน้อยก็ไม่เท่าไหร่ไม่ไม่กี่ครั้งเองที่มีปัญหาพอต่อแล้วไม่หมุนนะนะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง ถ้ามันไม่หมุนก็ รื้อต่อใหม่แค่นั้นแหละแต่ว่า แต่เมื่อกี้ แต่ก่อนที่เราแต่ก่อนที่เราจะประกอบเราก็ได้วัดดูแล้วว่าสายไม่ขาดนะ ก็คงน่าจะหมุนแหละเรามาทดสอบนะครับเสียบปลั๊กเสียบไฟ ทดสอบนะครับว่ามันจะหมุนหรือเปล่าจะใช้ได้หรือเปล่านะ มาเสียบไฟก่อน อ้าวปักแน่นจัง อ่าเสียบไปแล้วเปิดเปิดเปิดเบอร์หนึ่ง อ่าหมุนแล้วครับนี่เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม พัดลมไฟเข้าแต่ไม่หมุนของเราก็ได้ซ่อมเสร็จแล้วครับ สาเหตุอาการเสียของมันคือว่าสายสายซีขาดครับ สายซีขาดนะ ก็ขาดเห็นๆเลยง่ายๆไม่ต้องไป หาไปอะไรเลยครับ พอถอดออกมาแล้วก็สายหลุดออกมาเห็นๆเลย สายซีสีแดงขาดนะ ก็ได้ทำการต่อเรียบร้อยแล้วก็ ใช้งานได้แล้วครับหมุนแล้ว ตามปกติแล้วจะว่าไหม้มันก็ไม่ไหม้นะมันก็ไม่มีรอยไหม้รอยอะไรมันขาดเฉยๆแล้วไอ้ พลาสติกที่ ครับเป็นตัวกันช็อตของมันแตกนะมันมันร้อนอ่ะ มันแตกมันกรอบมันก็เลยทำให้สายมันเด้งออกมาทำให้มัน ขาดได้ นี่ก็เป็นแนวทางครับเพื่อนๆนะการซ่อม สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยครับ